ใช้คำว่าประธาน ประธาน ประธานเนี่ยแปลว่าความเพียร มีอยู่สี่ประการ เพียร ระวังบาปอกุศลกรรม ที่ยังไม่เกิดขึ้น ไม่ให้เกิด บาปอกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิด เราเพียรระวังไม่ให้เกิด แล้วก็ เพียรละบาปอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพียร เจริญกุศลใหม่ๆ เมื่อ กุศลเกิดขึ้น กุศลเกิดขึ้นแก่ตัวเราแล้ว เราก็เพียรรักษา เพียรรักษากุศลธรรมที่ เกิดขึ้นแล้วไม่ให้ตกต่ำ สังวรประทาน สังวรประทานก็คือระวัง เพียร ระวังบาป อกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด แล้วก็ปหานประทาน เมื่อบาปอกุศลธรรมเกิดขึ้นแล้ว เราก็เพียรละบาปอกุศลธรรมนั้น ภาวนาประทาน เพียรทำให้กุศลใหม่ๆเกิด อนุรักขณาประทาน เพียร รักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นไม่ให้ตกต่ำ ในการ ทำความเพียรเนี่ยเพียรสี่ประการ เพียรระวังบาปเนี่ย ระวังที่ไหน ระวังบาปอกุศลธรรมก็คือ ระวัง ที่ อายตนะภายในกับภายนอกเกี่ยวข้องกัน เมื่อ อายตนะภายใน กระทบกันกับอายตนะภายนอก แล้วก็เกิดความรู้สึก เพียรระวังระวังตรงนี้นะ ระวังไม่ให้บาปอกุศลธรรมเกิด ตอนนี้จะระวังบาปได้เนี่ย เรา จะต้องรู้เท่าทัน รู้เท่าทันใจ รู้เท่าทัน อารมณ์ของใจ เมื่อ ใจเกิดขึ้นรับรู้ เราใส่ใจดูรู้ทัน บาปอกุศลธรรมก็จะไม่เกิดขึ้นแก่ตัวเรา แต่ถ้าเราใส่ใจไม่ทัน ก็จะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรมเกิด ในการทำความเพียรจึง ทำให้ ระวังบาปได้นะระวังบาปอกุศลธรรม ความสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะตรง ระหว่างที่ อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ใจเกิดขึ้นรับรู้ ตรงนี้ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าผัสสะนะ เมื่อ ตากระทบรูป แล้วก็ ใจเกิดขึ้นรับรู้ สิ่งสามสิ่งเกิดขึ้น ประจวบเหมาะกันพอดี เรียกว่าผัสสะ ทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายแล้วก็ทางใจ ทางตาก็คือตา กับรูปกระทบซึ่งกันและกัน จักขุวิญญาณก็เกิดขึ้นรับรู้ เรียกสิ่งสามสิ่งนี้ว่า ผัสสะ เป็นจักขุสัมผัสสะ ทางหูก็ หูกับเสียงกระทบซึ่งกันและกัน โสตวิญญาณก็เกิดขึ้นรับรู้เสียง เรียกสิ่งสามสิ่งนี้รวมกันว่าโสตสัมผัสสะ ทางจมูก กลิ่นกับ จมูกคือฆานประสาทกระทบซึ่งกันและกัน ใจคือฆานวิญญาณก็เกิดขึ้นรับรู้ เรียกว่า ฆานสัมผัสสะ ทางลิ้นก็ ลิ้นกับ รสกระทบซึ่งกันและกัน ชิวหาวิญญาณเกิดขึ้นรับรู้ เราเรียกสิ่งสามสิ่งนี้ว่า ชิวหาสัมผัสสะ ทางร่างกายมีเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงกระทบร่างกาย และก็กายวิญญาณเกิดขึ้นรับรู้ เราเรียกว่า กายสัมผัสสะ ส่วนทางใจ เรียกว่ามโนสัมผัสสะ จักขุสัมผัสสะ โสตสัมผัสสะ ฆานะสัมผัสสะ ชิวหาสัมผัสสะ กายสัมผัสสะ แล้วก็ มโนสัมผัสสะ ในการ ใส่ใจ ระวังบาป เราระวังตรงผัสสะนะเนี่ย เมื่อมีจักขุสัมผัสสะเกิด ในการระวังบาปก็คือ เข้าไปกระทำโยนิโสมนสิการให้ทัน โยนิโสใน ตัวผัสสะ สติก็เข้าไประลึกถึง ตัวผัสสะ เมื่อ โยนิโสในผัสสะ สติก็ระลึกถึงตัวผัสสะ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น รอบรู้ ใน ตัวผัสสะ ปัญญาก็จะไปทำหน้าที่เห็นการเกิดการดับของผัสสะ เมื่อเห็น การเกิดการดับ ก็เป็นวิปัสสนาปัญญา กระทำโยนิโสให้มากขึ้น กระทำสติปัฏฐานให้มากขึ้น ก็ จะไปเห็นการดับไปดับไป เป็นวิปัสสนาปัญญา ถ้าเห็นการดับไปดับไป ตรงนี้ เรียกว่า วิปัสสนาปัญญา คือ มองเห็น การดับไป การเกิดขึ้น นั้น จะ ไม่ปรากฏชัดเจน แต่จะชัดเจนในการดับไป วิปัสสนาปัญญาตรงนี้ท่านเรียกว่าภังคญาณ เมื่อ เห็นการดับไปดับไปเนี่ย ผู้เห็นก็เกิดมองเห็นว่า น่ากลัวนะ ไป ดูตัวผัสสะผัสสะนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัว เมื่อมองเห็นว่าน่ากลัว วิปัสสนาปัญญาก็เกิดขึ้น ตัวมองเห็นน่ากลัวนั้นเป็นตัววิปัสสนาปัญญา เรียกว่าพยายาน แล้วก็ จากนั้นก็ จะเริ่มมองเห็นว่า มีแต่โทษไม่มีคุณ วิปัสสนาปัญญาก็ เปลี่ยนไปเป็นอาทีนวยะอาทีนวะนะ ญาณที่เกิดขึ้นมองเห็นว่า เป็นโทษนะ จากนั้น ความเบื่อหน่ายก็เกิด ความเบื่อหน่ายก็เป็นวิปัสสนาปัญญา เบื่อหน่ายใน ในตัวผัสสะเนี่ย เรายกตัวผัสสะขึ้นมาเป็น อารมณ์ เรียกว่านิพพิทานะ เมื่อ มองเห็น ผัสสะ เป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย วิปัสสนาปัญญาก็ต้องการหลุดพ้นนะต้องการหลุดพ้น ก็ มองหาทางหลุดพ้น ต้องการหลุดพ้นก็เรียกว่ามุญจิตุกัมมยตายาน มองหาทางหลุดพ้นท่านเรียกว่าปฏิสังขายาน เมื่อ วิปัสสนาปัญญา แก่กล้าขึ้นนะ คือไปมองหาทาง